นิ้วกลางเป็นสัญลักษณ์แห่งองคชาตและท่าทางดูหมิ่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ภาพ ทหารฝรั่งเศสเดินผ่านโปสเตอร์ล้อเลียนประธานาธิบดี บาชาร์ อัล แอสซาด ของซีเรียที่กำลังชูนิ้วกลาง ซึ่งจัดทำขึ้นโดยองค์กรนักข่าวไร้พรมแดน เพื่อแสดงให้เห็นถึงปัญหาที่ผู้นำเผด็จการทั้งหลายกำลังดูหมิ่นเสรีภาพของสื่อ การชูนิ้วกลางโดยกำนิ้วที่เหลือไว้ถือเป็นสัญลักษณ์แทนองคชาตซึ่งเป็นที่รับรู้โดยทั่วกัน รวมถึงในประเทศไทยซึ่งรับเอาวัฒนธรรมดังกล่าวมาใช้อย่างแพร่หลายในช่วงหลายสิบปีมานี้ แต่สัญลักษณ์นี้ถูกใช้มานานแล้วในพื้นที่อื่นๆ ของโลก ภาพ นิ้วกลาง มันถือเป็นหนึ่งในท่าทางแห่งการดูหมิ่นที่เก่าแก่ที่สุด นิ้วกลางคือองคชาตและนิ้วที่งอทั้งสองด้านคือลูกอัณฑะ การที่คุณทำแบบนี้เป็นการแสดงสัญลักษณ์ขององคชาตต่อผู้อื่น เพื่อสื่อว่านี่คือองคชาตที่คุณมอบให้กับพวกเขา ซึ่งเป็นการแสดงออกที่มีความเก่าแก่มากๆ เดสมอนด์ มอริส นักมานุษยวิทยาว่าไว้ ย้อนไปสมัยโรมันนิ้วกลางมีชื่อเรียกเฉพาะว่า Digitus Impudicus หรือนิ้วแห่งความหยาบคายไร้ยางอายโดย มาเธียว นักประพันธ์ในศตวรรษที่ 1 เคยเขียนให้ตัวละครของเขาชูนิ้วกลางใส่โหมเอามาแล้ว และทาซิตุส นักประวัติศาสตร์ของโรมันก็เคยบันทึกว่า ชนเผ่าเยอรมันได้ชูนิ้วกลางให้ทหารโรมันที่กำลังเคลื่อนทัพเช่นกัน ก่อนหน้านั้นในยุคกรีกเมื่อราว 400 ปีก่อนคริสตกาล อริสโตฟานได้เขียนบทละครคอมเมดี้เรื่องเดอะคลาวน์โดยให้หนึ่งในตัวละครของเขานับจังหวะดนตรีด้วยการใช้นิ้วกลางและอวัยวะเพศของตน คาดกันว่าการใช้นิ้วกลางเผยแพร่เข้าสู่ทวีปอเมริกาพร้อมกับผู้อพยพชาวอิตาลี มีบันทึกการใช้นิ้วกลางเก่าแก่ที่สุดย้อนไปถึงปี 1886 เมื่อพิชเชอร์ มือขว้างเบสบอลบอสตันบีนิเตอร์ ชูนิ้วกลางขึ้นมาระหว่างการถ่ายรูปหมู่ร่วมกับนิวยอร์กไจแอนท์ ภาพ ธงชาติอเมริกาและธงชาติเท็กซัส อย่างไรก็ดี อิรา ร็อบบิน ศาสตราจารย์ด้านกฎหมายประจำมหาวิทยาลัยอเมริกันในวอชิงตันดีซี ซึ่งศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ของการแสดงออกของท่าทางกับอาชญาวิทยาในทฤษฎีทางกฎหมาย ก็บอกว่าทุกวันนี้นิ้วกลางมิได้สื่อถึงอวัยวะเพศหรือการดูหมิ่นเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงการต่อต้าน ประท้วง หรือแสดงถึงความตื่นเต้น สะใจ จนทำให้มันแทบไม่เหลือความหมายที่แจ่มชัด และบางคนไม่ถือว่ามันเป็นสิ่งที่หยาบโลนอีกต่อไป